เห็น
นี่ นี่อยู่ นี่ดูดูลูกอึ่งอึ่งอึ่งปากขวดด้วยนี่ อึ่งบ้านเขาเอิ้นอึ่งเผาไหม นี่เป็นอึ่งปากขวดเอาแย่มันกินเนี่ย เนี่ยเห็นไหมบ่ เนี่ย
ยังตัวน้อยอยู่
ถ้ามันใหญ่ขึ้นเนี่ย หลายหมื่นตัวด้วยเนี่ย เต็มไปหมดเลยว่า อืม เห็นไหม เนี่ย แถวนี้แมนหมดเนี่ย นี่ทดการการทดลองในการทดลองว่าเอาแม่มันมาใส่ แม่สิบตัว ตัวผู้ก็สิบตัว เนี่ย บ่บ่ขนาดใด ความกว้าง
ใส่สามสิบ
ความกว้างเมตร ประมาณเมตรห้าสิบความยาวประมาณสามเมตร พุ่นพยายามไป มันน้ำหลายโพดเห็นบ่พุ่นอึ่งอึ่งน้อยไปอยู่พุ่นเห็นบ่พุ่น
จะไปนั่งไง
อยู่ข้างนอกพุ่นอยู่นั่นน่ะ เนี่ย นี่แหละ นี่ นี่เลี้ยงมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ เนี่ยครับนี่อาทิตย์หนึ่งเนี่ย
หามือหามือ
อาทิตย์หนึ่งก็ นั่นละนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เห็นบ่ มันจะอยู่เป็นกลุ่มใหญ่เลย มีแต่เฉพาะ อึ่งเผาอึ่งปากกวดอย่างเดียวแม่นบ่
เห็น
มันน้ำหลายโพดแต่ว่า หากฝนตกมามันสิล้นหนีนี่ ครับ นี่แหละพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ว่าผู้ใดว่า เลี้ยงอึ่งมันสิเป็นจังไดแต่นี่ขั้นทดลอง ครั้งแรกนะครับนี่นี่การการทดลองครั้งแรก การให้หัวอาหารคือรอบแรกได้ให้ไอ้ไข่ไข่แดงบ่
ให้ไข่แดงสอง
เออให้ไข่แดงสองมือ ครับต่อมาก็ได้มาเป็นใน หัวอาหารปลาดุก
หัวอาหารปลาดุกหน่อย
หัวอาหารปลาดุกหน่อยมามาป่นมาไอ้นั่น มากอยน้ำ
ใส่น้ำ
ใส่
มัน ละลายเป็น
เออ
ก้อน
บาดยังมาปั่นใส่
มุน
อืมมาปั่นให้มันกิน
ตำก็ได้
อืม เขาเขามาแช่น้ำแล้วมันก็สิสามารถว่า
เขาคั่นมันก็ขนาด
ครับ เนี่ย เป็นหมื่นๆตัวนะครับ ถ้าถ้าถ้ามันใหญ่นะครับ คือ สิขายได้ตัวละบาท ครับ ตัวละบาท
เจ็ดมือเป็นขาเจ็ดมือ
เนี่ย ขนาดโตมันก็สิซ้ำกบน้อยนี่เขาเขาก็สิขายได้เลยตัวละบาทนะครับผู้ใดสนใจมาเบิ่งได้เลยนะครับ นี่บ่ได้อยู่ไกลนะครับ อยู่บ้านคำแขนะครับตำบลแวงเพิ่มทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่นี่ คือเฮาเฮ็ดเบิ่งลองเบิ่งทดลองเบิ่งบ่ได้เบิ่งไปอยู่บ่ได้ไปเบิ่งอยู่อุบลนะครับ อยู่อุบลเขาเจ้าเฮ็ดกัน นี่เฮาเฮ็ดอยู่บ้านนี่ อยู่อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่นี่ใกล้ๆนี่ครับ ถ้าอยู่แถวใกล้ๆเด้ถ้าอยู่ไกลก็สิว่าไกลอยู่เนาะครับเนาะเพราะเพราะผมก็ สิเอานี่ให้เบิ่งนะครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ นี่ ถ้าสนใจก็เขาเบิ่งนะอยู่ฟาร์มเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นฟาร์มเห็ดบดนะครับ ฟาร์มเห็ดบดแล้วเพิ่นมาทดลองเลี้ยงไอ้กบเออเลี้ยงอึ่งอึ่งน้อยลองเบิ่งนะครับอึ่งปากขวดเฮานะครับนี่มันกินอิ่มแล้วมันก็ลอยอยู่จังซี่แหละครับหลายนะครับนี่แหละเบิ่งนำกันครับเนี่ยครับนี่มันอยู่ใต้หญ้าใต้หยังไปครับกินอิ่มมันก็ลอยนะครับนี่การทดลองเดี๋ยวก็เวลาให้มันใหญ่เร็วให้มันเป็นลูกแล้วก็สิจัดการไปอีกเรื่องหนึ่งหาบ่อสำรองใส่อึ่งน้อยนะครับมันสิสามารถเลี้ยงได้มันมันบ่บ่กินกัดกันคือกบเด้คือฮวกกบเนี่ยมันบ่กินเด้มันสิอยู่ไผอยู่มันอยู่ตามธรรมชาติเลยมันสิบ่เป็นศัตรูเอ่อต่อกันครับถ้าพวกพวกกบน้อยนี่ถ้าใหญ่ขึ้นมาตัวใดใหญ่ก่อนมันก็กินหมู่นะครับอันนี้อึ่งสิบ่กินกันสิบ่กินหมู่เลยนะครับมันก็พากันเวลามันใหญ่ขึ้นมามันสิกินได้พวกปวกครับเป็นพวกปวกหน่อยครับพวกปวกหน่อยเฮาก็ยังคอยนั่นไต่ไฟนะครับไต่ไฟให้มันกินแมงแมงเล็กแมงน้อยมันจะคอยกินของมันกันครับนี่แหละครับเขามาเบิ่งนำกันครับครับก็ขอบคุณครับที่เขามาเบิ่งเด้อนะครับนี่แหละครับอึ่งเลี้ยงอึ่งการเลี้ยงอึ่งนะครับพญาฮีโร่มาเห็นแล้วก็เลยอัปเดตให้เบิ่งนะครับขอบคุณครับที่เขาเบิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้เบิ่งนำแน่ครับขอบคุณครับ